พี่ใหญ่รอไลฟ์นะยก ให้คนเห็นว่าเออเนี่ยมันคือพิธีที่ที่ทุกคนอยากรู้ว่าพี่พิธีเขาทำอะไรนี่คือพิธีที่พิธีปังสามปีซ้อน
เดินเดินมาทางนี้
สามปีไม่เคยหลุดเลย
เอากล้องแม่สาดสาดให้ดู
อืม
รอบดู
ว่าเขาทำกันอย่างนี้นะคะ แล้วพวกไม่ก็จะมองศาสตร์
ก็ได้มานั่งก็ได้
ศาสตร์ยาโจคน
นั่งนี่เลย พี่เลยเอาเนี่ยไลฟ์สดเนี่ย เนี่ยเอาโผล่หน้านิดนึงเออ
อุ้ยทุกคนเห็นดารายัง
เดินทาง
เห็นยังคะ
อ๋อแม่ไลฟ์สดเหรอ
เห็นไหมลูก ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วอ่ะ มองเห็นให้หน่อยค่ะ อุ้ยเคาะเคาะใจรัวๆ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอาไปถึงนู่นเลยค่ะท่าน
อันนี้ยังไม่เริ่ม
สำหรับท่านใดที่เกิดวันอะไรก็พิมพ์ไว้แล้วก็พิมพ์คำว่าสาธุสาธุสาธุนะครับผมเดี๋ยวคุณแม่กำลังจะทำพิธีนะครับตอนนี้กำลังจุดเทียนเสริมดวงชะตาสะเดาะเคราะห์ให้ด้วยนะครับผม
ฉลาดมาก นั่งแบบสบายเลยลูกแล้วไปยัง นั่งให้สบายเลยโอ้สิบ โอ้ห้านาทีหกนาที
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมพิมพ์คำว่าสาธุแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้นะครับผมตอนนี้คุณแม่กำลังจะทำพิธีนะครับ
พี่ตาลไปไหนละ พี่ตาลไปได้ลูก นะคะเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำก่อนที่ เราจะปังได้พิธีที่ปังสุดคือพิธีนี้นะคะการขมากรรมและสะเดาะเคราะห์ให้เจ้ากรรมนายเวรเหมือนเมื่อกลางวันเท่ากับว่าวันนี้เราได้ทำถึงสองครั้งสองครั้งพลิกจากที่จะต้องติดไปสองปีอะล่นมาเลยเหลือสองวันหรือสองเดือนเราก็จะปังขึ้นนะคะเพราะว่าได้ทำแล้วทำอีกถึงสองครั้งนะคะ อ่ะนะคะตั้งจิตอธิษฐานแล้วว่าตามแม่ครูวันนี้ไม่มีไมค์ลูกนะใช้พลังจิตของตัวเองนั่นแหละ <coughs> ด้วยใจ ตั้งจิตอธิษฐานก่อนลูกอ่ะทุกคนที่มีเจ้ากรรมนายเวร ของทุกคน ชาตินี้ที่เราเคยกระทำหรือชาติเก่า ที่เราผ่านมาแล้วเราอาจจะรู้และไม่รู้นะคะใครที่เปิดกรรมแล้วจะรู้ว่ามีติดกรรมกับอะไรอย่างคุณพี่ป้อมจะติดกรรมจากพวกม้านะคะคุณแม่จำได้นึกถึงม้าทั้งหลายที่จะทำให้เราดับสังขารได้ให้ผ่านไป แล้วก็คนอื่นที่มีกรรมชาตินี้เราเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเรานึกกรรมนะลูกนะนึกถึงกรรมแล้วตั้งจิตแล้วค่อยว่าตามแม่ นี่ก็เริ่มสวดขมากรรมนะลูกนะก่อนที่จะสะเดาะเคราะห์ต่อนะคะ ว่าตามนะคะตัวข้าพเจ้านี้
ข้าพเจ้านี้
มีอยู่สามสิบสองชิ้น
มีอยู่สามสิบสอง
ประกอบด้วย
ประกอบด้วย
ธาตุทั้งสี่
ธาตุทั้งสี่
ดินน้ำลมไฟ
ดินน้ำลมไฟ
เป็นสิ่งประกอบ
เป็นสิ่งประกอบ
หล่อเลี้ยงสังขาร
หล่อเลี้ยงสังขาร
ร่างกายอยู่
ร่างกายอยู่
ทุกวันเวลานี้
ทุกวันเวลานี้เพราะ
เพราะ โลภะ
โลภะ
โทสะ
โทสะ
โมหะ
โมหะ
ความโกรธ
ความโกรธ
ความหลง
ความหลง
จึงทำให้
จึงทำให้
อุบัติขึ้นมา
อุบัติขึ้นมา
เป็นสิ่งต่างๆ
เป็นสิ่งต่างๆ
อยู่ในโลกนี้
อยู่ในโลกนี้
มนุษย์ทั้งหลาย
มนุษย์ทั้งหลาย
จึงได้อยู่
จึงได้อยู่
สัพพะ
สัพพะ
พุทธา
พุทธา
นุภาเวนะ
นุภาเวนะ
สัพพะ
สัพพะ
ธัมมา
ธัมมา
นุภาเวนะ
นุภาเวนะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สัง
บูชาเชมิ
บูชาเชมิ
มหาเตชะ
มหาเตชะ
วะโห ติโลกันถัง
ติโลกัน
อหังคิเน
อหังคิเน
อสีพิโรโป
อสีพิโร
มหาปัญโย
มหาปัญโย
ทาเรตุ ปันตกัน
ปันตกัน
ตะยัง
ตะยัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมัง
ปรมัง
สุขัง
สุขัง
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมที่ข้าพเจ้า
กรรมที่ข้าพเจ้า
ได้สบประมาท
ต่อหน้าก็ดี
รับหลังก็ดี
รับหลังก็ดี
ต่อวิญญาณ
ต่อวิญญาณ
ทุกๆวิญญาณ
ทุกวิญญาณ
ต่อร่าง
ต่อร่าง
ทุกๆร่าง
ทุกร่าง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
อิทัง วะตะเม
วัตเม
ทานังโหตุ
ทานังโหตุ
ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม
ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
โปรดรับ
โปรดรับ
พร้อมอโหสิกรรม
พร้อมอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
รุ่งเรือง
รุ่งเรือง
ในงานอาชีพ
ในงานอาชีพ
กายหยาบของข้าพเจ้า
กายหยาบของข้าพเจ้า
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรง
อายุไขของข้าพเจ้า
อายุขัยของข้าพเจ้า
ยิ่งยืนยาว
ยิ่งยืนยาว
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มันถ้าแต่เธอพิธีกรรมโอยได้บานสนอเบาเลียมันถ้าตะกูลจอได้บานจับใส่ใส่ใส่สินโนเตรก็โอยสนอกรรมสนอเวรสนอระดวก เคราะห์กรรมทั้งหลายได้บานเป็นเจ็บว่าจะบาดเหตุเพศภัยทั้งหลายโอยสนอเบาตูตามมืดครูทำไมจะเกิดเลือภัยโอยทั้งอ้อยบัตรตัวทั้งอ้อยเมียนตกรรมเจียสักกระไดเจียรนาเดทุเดยะปล่อยพอดรนาได้เกิดอุบัติเหตุเพศภัยจำเปียโอยตุก็ไอมัดตูเปรียตึกมนนี้โอยประแกศักดิ์สิทธิ์ดาวเตียวดาตังมวยตรับเจียนเตียวดาครบปกเจียนอ้อยโมอ้อยปัวอ้อยตึกมนนี้ก็ประแกศักดิ์สิทธิ์อ้อยเฮาเละเฮาชุเฮาเบอก็ยมอ้อยมันท่าแต่กลัวอุบัติเหตุเพศภัยตึกลิกลึงใช้ก็อ้อยสมอสมบัติตึกอ้อยไปเมตกรรมนาเกิดกรรมทงนก็อ้อยสราราได้เกิดประวิลกรรมหลุดแท้งระบบทบยตั้งอ้อยสนะเบาตูตั้งอ้อ โกรธกรรมนี้อ้อยเกิดโมด้วยเกิดด้วยดวงโชคดวงลาภอ้อยโหโจโมความทุกข์ความยากไปจะเกิด อิติปิโสปะความหามเตโชสระเตชะหุ่นหุ่นระงับเตียงแผ่นได้เออระงับเตียงหมอยจับนานาแต่มันเองอันยังสำแดงหมดอันเฮยได้เรียนจะเซยสำแดงเฮยได้รันเตียไปมาปืนแสนน้อยโซดมะนาวไอ้กระดาลกลามหาปัตติพุทธชยะมะมุดีสิทธิสิทธิโอมวิธีสวาหะ สวาหะชัยชนะเมียสตรูศัตรูเสนียดจังไรถึงหลายสิ่งกาลกรีอัปมงคลขโมยได้เวงได้ไกลระบอนามันเจียกับควายเดี๋ยวโจรโมประจุมประจุมน้องเนียงน้องอปองได้บ้านจับใจใจอยู่นี่อ้อยระบะระเบยตัวตัวอากไม่เมียนเจ็บปือการอ้อยอ้อยโมจุบจุมอ้อยเกิดแต่กรรมเจียสักใดเจียสใดเด็กเกิดเด็กเกิดกุศลอ้อยบัตรตัวอ้อยเมียนแต่กุศลผลบุญอ้อยโจรโมเทนระนาเด็กคือความกลัวเด็กเกิดกลัวอุบัติเหตุเพศภัยกลัวความเจ็บความไข้ความป่วยต่างๆทั้งหลายอ้อยชนะบะโตก็ไปเจเมียนปือการอ้อยเกิดด้วยกรรมเจียสักใดเจียระนาเลยเธอสร้างประเวลกรรมมันทาแต่กรรมทุกข์กรรมยากความเจ็บความปวดอ้อยทั้งหลายอ้อยชนะบะโตตามมือครูมันใจอ้อยเมียนแต่ความทุกข์ความยากก็ไม่จะเกิดอ้อยเกิดแต่กรรมเจียสักใดเจียระนาเด็กเกิดทุกข์เกิดยากอ้อยเจงตัวอ้ออ้อยอ้อยเกิดด้วยพระเกิดด้วยเมียเกิดด้วยแก้วแหวนเงินทองอ้อยหูจูมงทาตระบอมทาตระบีบ มันทาตรบาบีเปรียบสมบัติទាំងឡាយនៅពុបចាតពីដើមពុបចាតមកពុបចាតពីពុបចាតបីពុបចាតបួនពុបចាតឲ្យចូលមកជួបជុំមកនៅពុបចាតនេះឲ្យបានតរបស់បានទាំងនេះមិនថាតែគុណសៃវេទមន្តต่างๆស្ដីក៏គួយដែលបានបញ្ជុំបញ្ជុំឲ្យชนะบะโตទាំងអស់ด้วยความเกิดกุศลผลบุญอบประอบเมียแก่แว้นเงินทองแก่กองมีศัตรูศัตรูนะឲ្យชนะบะโตទាំងអស់កើតដាច់សត្រូវកើតដាច់សត្រូវឲ្យชนะบะโตស្នេហ៍លើឲ្យកើតតកាមឲ្យបានប្រាក់បានមាសបានแก่แว้นเงินทองឲ្យហូរចូលមុំថាតប្រាក់មាសទុកទីទុកทางทุกสถานដែលកើតវេនកើតកម្មកើតអកុសលអស់ទាំងឡាយឲ្យកើតដោយកម្មលាសក្តីជាឲ្យកើតប្រាក់កើតមាសកើតកែវែនเงินทองแก้วไอเวรទាំងអស់ទាំងឡាយមកទទួលរាប់ឲ្យទឹកមន្តនេះប្រកែស័ក្តិសិទ្ធិដល់វន្តនាឲ្យកើតដាច់ទេវតាឲ្យប្រោះទឹកមន្តទេពទុងគ្រប់ឆានឲ្យបានទឹកមន្តនេះឲ្យកើតទៅរបស់ប្រកែស្នេហ៍ក៏កើតด้วยการเงินการทองพุทธังกำจัดทำไมกำใจสังขังละลายกำใจจริงโตเมียเลยกำโนจริงโตเอาชงายเมียต้องตราจัดใจตามมือครูเมียถูกเมียโศกเมียเสนียดจังไรเมียสัมภเวสีผีไตหาผีไตโหงบานามันเจียแคล้วกะปลอดใจเสียจังไรเกิดทองเกิดโชคเกิดลาภเกิดประเกิดเมียเกิดกุศลผลบุญด้วยการเงินการทองเบิกโชคเบิกการเบิกการเงินเบิกการทองเบิกการประเบิกด้วยธุรกิจการงานออยโฮโจโมรามันเมียนการออยบุญจบการอาราสนะบะตุมันเมียนกูเคยกูอาราบ้านนะบะตุเกิดกราวออยบ้านประบ้านเมียแก่เป็นเงินทองโฮโจโมพุทธังกำจัดธรรมังกำใจสังขังละลายวินาสันติพุทธังกำจัดธรรมังกำใจสังขังละลายวินาสันติชัยชนะด้วยดวงเฮงดวงปังดวงรวย เกิดประเกิดเมียเกิดทุกเกิดเลียบเกิดแก่แหวนเงินทอง ออยโฮโจโมด้วยนะโมพุทธายะเราเวียนเรากรรมเราทุกข์เราโศก ในนี้มีคนหลุดมีคนแท้งไหม ยกมือขึ้น มีใครหลุดแท้งมา เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังมาลูกเชื่อไหมสายสิญจน์ที่จับอยู่เนี่ยผู้ใดที่จับสายสิญจน์มันจะมีเจ้ากรรมนายเวรซึ่งพัวพันกรรมไม่ใช่เฉพาะเจ้ากรรมนายเวรบรรพบุรุษ เขานึกว่าเราอะ แต่อุทิศด้วยใจนั่นแหละเดี๋ยวรอรับเอานะคะ ได้เอาสำรับข้าวของมาให้เขาพอดีวันนี้ลืม นะคะไม่ได้ยกมาแต่ว่าสวดไปแล้วเมื่อกลางวันนะคะมีอยู่ของทำบุญไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดให้ชุดหนึ่งนะ จะจัดให้ชุดหนึ่งนะ ขณะที่แม่ขมากรรม แม่ก็จะเห็นบางสิ่งบางอย่างกำลังเข้ามาเหมือนมางานเลยทุกคนมันจะมีกรรมของแต่ละคนมาวันนี้นะเมื่อกี้นะสวดไปอย่างหนึ่งก็เหมือนมีคนหนึ่งหยอกอยากหัวเราะมากเลยอะนะคะหลุดแท้ง เสียชีวิตนะคะหลุดแท้งหนึ่งมีแน่นอนนะคะวิญญาณสองก็จะมีคนแก่กำลังเดินทางมา มีทั้งหญิงและชาย มารับของนะคะไม่รู้ว่าเป็นของใครบ้างแต่รู้แล้วก็มีเห็น เห็นมีคนที่ชอบค้า ค้าควายอ่ะ น่าจะเป็นบรรพบรรพบุรุษของเราหรือเราชอบซื้อวัวควายกำลังเดินเข้ามา เห็นหลายอย่างที่กำลังหลั่งไหลมาเมื่อกี้เป็นอะไรที่น่าขนลุกมากก็จะมีคนที่เป็นนายฮ้อยอยู่ในนี้ชอบซื้อวัวควายแน่นอนต้องมี อย่างนี้นะที่เห็นวัวควายไม่ชอบซื้อก็ต้องมีถ้าเราไม่มีต้องไปดูต้นตอก็คือจากบรรพบุรุษพ่อแม่เราที่จูงวัวควายมา อาจจะเสียชีวิตไปแล้วตาทวดอะไรเงี้ยเขาจะมารับรับส่วนบุญวันนี้นะคะจะมีเด็กที่หลุดแท้งไปจากวงนี้นะหนึ่งมีคนที่มีประวัติเรื่องราวจากพ่อแม่เคยค้าวัวควายเป็นนายฮ้อยอะนะด้วยมารับแล้วก็จะมีคนแก่ หลายคนคนสูงอายุกำลังมา อ่าจะตัวขาวๆแล้วก็ผมแบบ ออกสีเรา นะคะ อ่างอกๆนะคะก็กำลังเดินเข้ามาเพื่อจะรับส่วนกุศลนั้นมีอะไรหลายอย่างนะคะที่กำลังเข้ามาเป็นอะไรที่ อ่าถ้าเป็นต่อเคสนะลูกนะการสวดอันนี้เขาจะมาเป็นเรื่องราวเลยอย่างพี่ป้อมเนี่ยเคยทำแล้วก็มาเป็นชุดเลย ตอนนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะพี่ป้อมเนาะมาเป็นชุดเลยเป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นม้า แล้วจะต้องตกม้าจะต้องเจอกับม้าและเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงตลอดเลย นะคะแล้วก็จริงๆแกบอกพัวพันกับม้ามาตลอดเลยม้าจองเวรจองกรรมมากนั่งอยู่ยี่สิบคนม้ามาคนเดียวเล็งมาใช่ไหมคะเล็งมาชนแกคนเดียวเลยแล้วก็ตกม้าก็มีนะคะพัวพันอันนี้ไม่เคยรู้เรื่องราวมาก่อน ทำอะไรไม่ได้นะคะโอเคนะคะจ้ะอ่ะไปทุกคน เดี๋ยวเราสนุกสบายเด้อ ให้เยอะๆจะได้แบบปังๆโอเคลูกไป จะได้ทำต่อลูกแล้วยังไม่จบนะแต่ว่าพวกผู้ชายที่ก็สวดสะเดาะเคราะห์แล้วก็จบแล้วเขาเข้าที่ได้นะคะ พี่ใหญ่ไล่ต่อ นี่อันนี้ยังทำอยู่ ยังต่ออันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลย อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไป ลูกเก็บสายสิญจน์ก่อนก็ได้ แต่หนูอยู่เสียชีวิตไปพ่อก็มาหมดเนี่ยกวดเลยพี่เก๋กวด ธูปดอกกวดลงดินนะ อยู่กลางแจ้งอย่าอยู่ที่ร่ม กวดนะคะ จะได้รับนะคะฉันก็ ตามจิตของแต่ละคนที่อยู่บนฐานเนี่ยที่เขาแยกกันเลิกกัน เป็นการใช้จิตขั้นสูงที่จริงแล้วอ่ะวันนี้ทำให้ชมทำให้ดูแต่วันต่อไปคือทำคนเดียวต่อถาดต่อถาดเนี่ยก็ต้องต้องนั่งเรียกว่านี่คือนางกอและนายนายขอเป็นสามีภรรยากันหากไปอยู่กับผู้ใดก็ขอให้ ให้กลับมา ประมาณนี้ค่ะให้มา นะคะก็จะเป็นการทำ นั่งภาวนาเรียกนะคะแต่วันนี้คุณแม่ก็ได้จุดธูปเทียนและเตรียมพิธี นะคะ นะคะ ก็ ลูกก็สามารถภาวนาถึง ถึงสิ่งที่ลูกๆทำกันนะได้ ขณะที่แม่ทำพิธีไปลูกก็ภาวนาพนมมือ แล้วก็ภาวนาถึงเรื่องราวของตัวเองนะลูกนะ ภาวนาไปได้เลยคืออะไรคุณภาวนาเดี๋ยวแม่ก็จับมัดทุก ทุกตัวตน ที่กุ้งจุดเทียนนั่นเอง จุดเทียนคู่จุดธูปเลยธูปคู่นะคะวันนี้ใช้ธูปคู่ ใช้อุปกรณ์ต่างๆที่ ไม่ต้องกลัวนะเรื่องของอื่นแม่สะกดได้ทุกอัน สะกดได้นะลูกนะไม่ต้องกลัว ในกิจกรรมคือเอกไปครูบาอาจารย์บัญญัติจงที่ทิศรวมกรรมไปเกิดบริกรรมคาถา บางทีออกหลายแบบเงินที่มือที่หนึ่งที่สองที่สามนี่เอาชนะบอกจนไปออกในเป็นสุการดวงชะตาดวงเวสนาแต่มันเกิดเนี่ยเกิดเลย มาเกิดดีคือพิธีเอ้ยก็จะเกิดกัดจับทิศเอาเกิดด้วยตาบายออกลายมือเปิดเราให้แม่กดนี่นะคะเกิดด้วยจิตวิญญาณการผูกดวงรักผูกเสน่หาเกิดด้วยเสน่ห์เสน่ห์เมตตามหานิยมเกิดเกิดเนี่ยเกิดด้วยครูบาอาจารย์ที่จิตใจตัวจริงค่ะบันตนายบันจับบันจองพิธีกรรมนี้โอยสำเร็จครบประการค่ะแต่ดีกับไฟเกิดเดือดว่าเกิดเดือดเดือดเกิดเดือดว่าอุดลายกูบันจับจองกูเสน่ห์เมตตาเมตตาจับบ่ตัวจับกูสกอร์เนี่ยจับบ่ตัวนุบนตรากระเดากระหายร้อนรุนรุนใจอยู่ไม่ได้ดูตราจับกูสกอร์ถ้าตนุเบตราก็จับด้วย របស់បៀតបៀតអត់ទាំងឡាយកើតด้วยความทุกข์ความร้อนความยากเกิดเดือดบอกเกิดเดือดบีเกิดเดือดเสน่ห์អត់ទាំងឡាយสนบอกตัวตามนุรูมถ้าตนุอีนาเอาเกิดเดือดบอกเกิดเดือดบีเกิดเดือดมีคำถามบอกบีมีวนเวียนเดือดบอกบีអត់ទាំងឡាយកើតเดือดบอกคือพิธีกรรมนี้เอาสำเร็จครบประการมันถ้าถือเอาจะคอยเตียงยื่นเตียงมีระบอบบีเกิดเดือดจอมเสน่ห์เกิดเสน่ห์เมตตาเสน่ห์สำลังเงียบจิบจอมกบกอมก็คือบูสกอร์เนียนุตราติดเอานี่ตราเบี้ยแก่วันเงินทองบอกบีអត់ទាំងឡាយអត់ទាំងឡាយទៅស្រាទៅบอกกันเบียดบอกกันไอ้กันกูแม่กูไอ้ទាំងឡាយកើតเดือดบอกកើតบีកើតเดือดเงินทองบอกกันเบียดบอกเงินทองโอ้โหชูเงินการติรู้เราทั้งหลายទៅតានេះไปจับจอมปูสกอจับผูกจิตผูกใจผูกดวงรักเอาจอมด้วยเสน่ห์เกิดด้วยเสน่ห์ เกิดด้วยระบอกเกิดด้วยระเบียบจับจอมปูสกอนี่เอาสำเร็จทุกการทัดระบังทัดวิจับจิตดวงวิญญาณเอาเกิดด้วยระบอกสำเร็จทุกประการด้วยนะโมกะยะ เอาเกิดอะไรกันเงินทอง คือ របស់វាជាเงินทองเจ้าของกับหาไปห้องโอ้โหจุนทัดวิได้จุดจุดที่ทำให้แต่ละได้เป็นแต่ไม่ได้
<laughs>
เนี่ย ด้วยถูกหลักการเงินแบบ ปัญญาผู้ด้วยเสน่หาผู้ด้วยการเงินผู้ด้วยการทองผู้ด้วยบอกผู้ด้วยบุญผู้ด้วยการเงินทองเจ้าของการหาใจห้องโอ้โหตัวโมผูกจิตผูกใจผูกเสน่หาผูกดวงใจผูกดวงรักผูกปากผูกดวงเงินเป็นกระดาษหายเอาสมัยทุกประการถ้าตะวันทัดระบีบการเงินให้วิญญาณนี่โอ้ยลงได้เพียงผู้สมองที่เอาเก็บชุมน้อยบอกผูกชุมน้อยเนี่ยเอาเกิดเดือดบอกเกิดเดือดเดือดเกิดเดือดบอกเกิดเดือดออกทางไหนเกิดเดือดบอกเดือดออกทางไหนเกิดเดือดบอก เกิดเดือดเงินทองเป็นโจรมนต์เราเกิดเดือดการ เกิดบอกเกิดเดือดเกิดเดือดเดือดเกิดเดือดบอกเกิดอะไรโนตราเกิดกระดาวรุหายในร้อนทนทนใจยุ่มไล่คิดถึงจะปูลงไหลจะปวดในใจจำเนี่ยเองให้ทุกร้อนทนทนใจโนตราเอากระดาวกระหายก็เลยจะโนตุกาบานเอากระดาวเอาร้อนเอาร้อนเอาทุกเอาทรมานเอามารักกูหลงกู เอาเมียงเอาเปามีบานตามคนนั้นคุณเอาสำเร็จประการด้วยนะโอ้ โอ้ยเฮามูตามูโอ้ยเฮามูนะไปการเงินทองโลกการการเตรียมกระบอกคือ นะโมตัสสะ เรียบ เดือดร้อนดีต่อทั้งหลายเกิดด้วยมนต์คาถาต้องมนต์จะจับจองหน่อยเกิดคือก็จับจองหน่อยเกิดเป็นใจโอ้ยเกิดเป็นใจเกิดเป็นสุขเรียกเกิดบอกเกิดดีเกิดด้วยดวงจิตดวงวิญญาณเกิดด้วยរបស់ទីក៏ทั้งหลายเกิดจากกาโอ้ยโอ้ยสมบัติคุณการថារបស់ថាទីថារបស់វាតាមនឹងក៏បើជួយមកលៀបដល់តាគុណទៅទីទីនេះឲ្យស័ក្តិសិទ្ធិអូយហៅដល់គ្រូបាអាចារ្យបានសុខធម៌ឲ្យសម្បត្តិទុកប្រការថាទៅគាត់នេះទីថាទៅគាត់ថាគូ หนูดึงออกแล้ว